สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดรายละเอียด กกพ.เคาะค่าไฟ งวดมกราคมถึงเมษายน 67หลังปีใหม่ ความคืบหน้าการพิจารณาค่าไฟงวดเดือนมกราคมถึงเมษายน 2567 หลังคณะรัฐมนตรีเห็นชอบลดราคาไม่เกิน 4.20 บาทต่อหน่วยนั้น ล่าสุดคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจะเคาะราคาช่วงวันที่ 3 มกราคม 2567 คาดระดับราคาจะอยู่ในช่วง 4.15 ถึง 4.19 บาทต่อหน่วย โดยการพิจารณาที่ไม่ทันภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2567 เนื่องจากหน่วยงานทั้งกกพ.บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ต่างรอมติทางการของครม.เมื่อวันที่ 19 ธันวาคม และคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม เพื่อให้การพิจารณาเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง โดยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม คณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงาน ที่มีนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ประชุมรับทราบมติ กพช.ที่สั่งการลดค่าไฟ โดยมติครม.และกพช.ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสัปดาห์สุดท้ายของปี โดยปตท.จะทบทวนสมมุติฐาน ปริมาณ และราคาก๊าซธรรมชาติ ที่ใช้ในการคำนวณอัตราค่าไฟฟ้าให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน พร้อมนำส่วนลดค่าก๊าซธรรมชาติจำนวน 4,300 ล้านบาท จากการขาดส่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยของผู้ผลิตในช่วงปลายปี 2564 ต่อเนื่องถึงต้นปี 2565 มาช่วยลดราคาก๊าซธรรมชาติในรอบนี้ตามมติครม.กรณีการประกาศราคาไม่ทันสิ้นปี และขยับเป็นหลังปีใหม่ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เพราะยังทันรอบบิลค่าไฟเดือนมกราคมที่ปกติจะออกบิลในวันที่ 10 เป็นต้นไป หรือหากเคาะค่าไฟช้ากว่าบิลค่าไฟเรียกเก็บจากประชาชน ก็สามารถให้ส่วนลดย้อนหลังได้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวไทย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ